กราบขอโอกาสองค์หลวงตา ท่านแม่ชีทุกท่านท่านอาจารย์ทุกท่านและญาติโยมทุกท่านค่ะ เอ่อเหมือนที่องค์หลวงตาพี่หมอแล้วก็แม่ชีปุ๊กท่านพูด ไฮไลท์จริงๆของเอ่อในแง่ของการจะรู้เห็นสัจธรรมความจริงได้ไฮไลท์อยู่ตรงไหน คือต้องเห็นตัวกู ถ้า จะใช้วิธีการไหนก็ตามไม่เห็นตัวกูไม่ได้ผลทั้งสิ้น จะใช้วิธีไหนก็ตามถ้าเห็นตัวกู เห็นความจริงของตัวกูใช้ได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในหมู่ผู้ปฏิบัติเข้าใจผิดมากๆอย่างหนึ่งคือ คิดว่าองค์ความรู้องค์ความรู้ความเข้าใจจะนำมาซึ่ง ตัวเราจะพ้นทุกข์แต่จริงๆมันไม่ใช่ จะใช้วิธีไหนก็ได้ช่องทางไหนก็ได้ชั้นแนวไหนก็ได้ที่ทำให้ชีวิตจริงชีวิตประจำวันที่ใช้ตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ยมาเห็นตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบางท่านเนี่ย ถ้าอย่างเนี้ยไม่เข้าใจฟังทำอะไรอย่างเนี้ยไม่สามารถมาเห็นตัวเองได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ทันทีที่ใช้คำว่า ใช้ชีวิตประจำวันนะมีชีวิตอยู่อย่าเห็นแก่ตัว ไฮไลท์ keyword ของท่านนี้อยู่ที่อย่าเห็นแก่ตัวพอท่านใช้ไปตื่นทำงานเอ้ยเหนื่อยไปดีกว่าเอ้ยท่านขึ้นมาเอ๊ะ มาเห็นตัวเราที่เห็นแก่ตัวเนี่ยคือจุดที่เห็นตัวเองแล้วทันทีที่เห็นตัวเองที่มันปรุงขึ้นมาเอ้ยไป ไปขอพักเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย เห็นการเกิดดับเห็นจากไม่มีแล้วปรุงตัวเราขึ้นมาแล้วดับไปอ่ะตัวเราที่มันรักตัวเองอ่ะตัวเราที่มันโอ้ไม่ไม่ไหวละคือเห็น ความเห็นแก่ตัว มันจึงเป็นไฮไลท์ของท่านนี้ที่ทำให้เห็นตัวเองขึ้นมา ว่าตัวเองเกิดขึ้นอย่างนี้เองเกิดขึ้นเมื่อมันปรุงขึ้นมาแบบว่าเอ้ยขอไปแล้วแล้วก็ติดไปเชื่อไปกับไอ้ความคิดนี้จริงๆแล้วก็นั่นแหละ คือจุดที่เห็นตัวเองแล้วเห็นเลยว่าความเป็นตัวเราเนี่ยความเป็นตัวกูเกิดจากการปรุงแต่งจากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไป แต่พอมันเห็นพวกนี้เป็นแต่เดี๋ยวพอไปสักหน่อยกินอยากตัก ลืมดูไปว่าของมันพอคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเออเราคือเราจะเอามาก มันก็เริ่มเห็นตัวเราขึ้นมาเนี่ยอย่าเห็นแก่ตัวสามารถประโยคนี้สามารถทำให้เห็นตัวเองได้ประโยคนี้ก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็จะมีบอกบางท่านบอกว่า ไฮไลท์คือการเห็นตัวเองในชีวิตจริงเห็นว่ามันเกิดจากการปรุงแต่งขึ้นมาจากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไป เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่อันนี้อาศัยประสบการณ์ตัวเองคือ ให้พอยท์ที่สองจุด ให้เห็นประเด็นสองจุดนี้คือ ตัวเราที่ทุกข์เหลือเกิน ทันทีที่มีตัวเราทุกข์กังวลเครียดหรืออะไรอ่ะให้เห็นเลยว่าตอนนี้ตัวเราจะเอาอะไร ตัวกูจะเอาอะไรถ้ามันเอะใจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มเห็นตัวมัน ความทุกข์อ่ะจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ย้อนมาเห็นตัวเราได้ เพราะตอนมีความสุขมันมักจะเพลิน มันพึงพอใจอยู่แล้วมันไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่เวลาที่มันเกิดความทุกข์ขึ้นเนี่ย มันมันให้ระลึกขึ้นมาให้ได้ให้มีสติระลึกขึ้นมาให้ได้ว่า ตัวเราจะเอาอะไร แล้วมันจะเห็นเลยอย่างเช่น จะเอานิพพาน เห็นไหมตั้งแต่จะเอานิพพานตัวเราที่จะเอานิพพานกูอยากนิพพานเนี่ย มันเป็นสิ่งปรุงตั้งแต่มีไอ้นี่ก็ทุกข์มาตลอด มันปรุงขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น อยากนิพพานเมื่อไหร่ก็มีตัวกูผู้ทุกข์เมื่อนั้น นี่คือฝั่งความทุกข์ ขณะที่มีทุกข์ขึ้นมาให้ ระลึกขึ้นมาให้ได้ว่าตัวเราจะเอาอะไรไอ้ตัวเราตัวนั้นแหละที่จากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไปไอ้ความรู้สึกเป็นตัวเรานั่นแหละมันจึงจะทำลายความหลงว่ามีตัวตนได้เพราะมันเห็นความเกิดดับของตัวกู แต่อีกจุดหนึ่งที่จะต้องประเด็นไว้ คือช่วงที่มีความสุข เวลาปรุงในใจน่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นเฮ้ยโอเคเลย หมู่ผู้ปฏิบัติเนี่ย มันจะเคยชินกับการคอยดูตัวเรา คอยแอบมาดูมาคอยเช็คตอนนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นตัวปรุงที่ปรุงอยู่บ่อยๆมักจะโอเค ตอนนี้โอเค พอใจ ให้เห็นเลยเมื่อไหร่ที่มีแบบว่าเฮ้ยตอนนี้เหมือนมันคุยกับตัวมันเองอะว่ามันโอเคอะ ให้เห็นตัวมันที่โอเคเนี่ยคือตัว ที่ปรุงขึ้นมาจากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไปแต่มันเป็นสภาวะ ความสุขที่มันยินดีและพอใจ นี่คือ point ที่ให้ มันจะเป็น channel อ่ะเป็นช่องที่ทำให้กลับมาเห็นตัวเองให้ได้ไม่ว่าจะปฏิบัติไงจะเพียรจะไปเดินจงกรมนะทั้งคืนทั้งวันจะนั่งสมาธิจนขาแข็งถ้าไม่เห็นตัวเองไม่ได้ผล มันต้องเห็นให้ได้ว่าความจริงของตัวเราความจริงของความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันคือสิ่งเกิดดับ สิ่งเนี้ย แล้วมันจึง ซึ่งมันจะสอดคล้องกับสัจธรรมคือไม่เคยมีตัวเรามาตั้งแต่แรก สัมมาทิฏฐิที่สำคัญที่สุดที่เคยต้องให้ดอกจันห้าดาวคือไม่เคยมีตัวเรามาตั้งแต่แรก แต่ในชีวิตจริงน่ะ มันจะเห็นความเป็นตัวเราเนี่ยปรุงขึ้นมาเนี่ยโดยส่วนตัวจะเห็นสองข้างเนี่ยถ้าทุกข์เมื่อไหร่ก็คือกูจะเอาอะไร คือเวลามันพูดข้างในบางทีมันไม่ได้พูดเพราะหรอกฉันจะเอาอะไรมันไม่ได้พูดแบบนี้กูจะเอาอะไรอะไรอย่างเนี้ย ไอ้ตัวกูที่จะเอาอะไรอ่ะไอ้กูเนี้ยก็ทุกข์ ก็จะเห็นเลยว่าเออเพราะมันจะเอาอะไร แล้วปรุงเป็นมีมันเป็นเพียงอะไรมันคือธรรมชาติปรุงแต่งจากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไป ในขณะที่สุขอยู่อ่ะโอเคอ่ะบางทีกินข้าวคุยกันโอเคอ่ะ ผู้ปฏิบัติอ่ะ คนอื่นเป็นไหมไม่รู้แต่ตัวเองจะมีแบบ เออโอเค ที่มันเช็คอ่ะ โอเค โอเคอ่ะเห็นไหมไอ้ตัวมันที่โอเคอ่ะ ก็คืออะไรก็คือความ ปรุงแต่งที่หลงปรุงแต่งจากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไป เพราะฉะนั้นถ้าเห็นความเป็นความปรุงแต่งเป็นตัวเราขึ้นมาได้ในชีวิตประจำวันไม่ต้องห่วงหรอกว่ามันจะไม่เกิดดับ เพราะความจริงธรรมชาตินี้เป็นอย่างนี้ จากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไป เพราะฉะนั้น channel ไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่มันสามารถ mark และทำให้กลับมาเห็นตัวเองได้ในชีวิตจริงอ่ะ อันนั้นใช้ได้หมดอุบายนั้นใช้ได้หมด และถามจริงๆตั้งแต่ใช้ชีวิตตั้งแต่ตื่นจนหลับนะความเป็นตัวเราความเป็นตัวกูมันเกิดเกิดดับดับอยู่ตลอดเวลาจากไม่มีจากมีแล้วก็ดับไป สังเกตง่ายอีกอันหนึ่งความเป็นตัวเราไม่เคยมีอยู่จริงความเป็นตัวกูไม่เคยมีอยู่จริงความเป็นตัวตนไม่เคยมีอยู่จริง ทันทีที่มีเสียงชมมา การปรุงแต่งตัวเราขึ้นมาปรุงแต่งตัวตนขึ้นมา มันจะปรุงแต่งเวอร์ชั่นหนึ่ง แต่ถ้าได้เสียงตำหนินินทาหรือเสียงติเสียงด่า มันก็ปรุงแต่งตัว ตัวขึ้นมาแต่มันปรุงแต่งตัวเราปรุงแต่งตัวตนขึ้นมาเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งหรือขณะที่สำเร็จ อันนี้ที่องค์หลวงปู่สุเมโธท่านพูดชัดชัดเจนมากเลย ที่องค์หลวงตาเมตตาเอามาแชร์ ขณะที่ได้รับความสำเร็จความเป็นตัวเราความเป็นตัวตนขณะนั้นเป็นไง มันเป็นตัว มันก็จะปรุงแต่งตัวตนในลักษณะของผู้สำเร็จขึ้นมา แต่ขณะที่ล้มเหลวชีวิตล้มเหลวอ่ะ เห็นไหมขณะนั้นเวลาที่มันหลงปรุงตัวตนขึ้นมาจากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไปแต่มันปรุงตัวตนที่ล้มเหลวรู้สึกเฟลเหลือเกินเศร้าส้อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นไหนล่ะตัวตนที่แท้จริง ความเป็นตัวตนความเป็นตัวเราล้วนปรุงขึ้นมาเป็นขณะขณะขึ้นอยู่กับว่าไอ้ที่เข้ามาณตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่เราก็ยังหลงเชื่อว่าไอ้ตัวเราตัวนี้มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงต้อง โดยโดยส่วนตัวจะสังเกตได้ว่าทำไมผู้ที่ฟังธรรมหรือศึกษาธรรมแต่พอเอาเข้าจริงใจน่ะยังไม่ได้ เข้าเข้าใจคือเป็นธรรมน่ะ มันเกิดจากว่าชี ทั้งหมดที่ฟังอ่ะไม่สามารถเอาไปใช้ได้จริงในชีวิต ไม่สามารถพอยลงมาเห็นการปรุงขึ้นมาของตัวเราได้จริงๆถ้าเห็นจริงอ่ะไม่ต้องไปบอกมันมันจะเป็นเองจริงๆอย่างที่หลวงตาพี่หมอและแม่ปุ๊กพูด มันจะเห็นเอง ไม่ใช่ต้องไปคอยบอกคอยเออนี่ไงมันเกิดดับโนโนมันมันเห็นของมันไปเลยอ่ะ แล้วไม่ต้องมาสงสัยตกลงมันยังไงมันมีตัวเราไม่มี มันเห็นเลยว่ามันปรุง คราวนี้เนี่ยถึงบอกว่า มันขึ้นอยู่กับว่าใครอะ รู้ว่าช่องไหนอะที่จะทำให้ มันกลับมาเห็นตัว ตนขณะที่ปรุงขึ้นมานั้นได้ อีกอันหนึ่ง ที่เหมือนกับว่า ส่วนตัวก็เห็นว่ามันใช้ได้ สิ่งหนึ่งน่ะเอ่อพระพุทธองค์มีตรัสไว้ ธรรมะที่อยู่คู่โลกหรือโลกธรรมแปดน่ะมีแปดอย่าง ถ้าอยู่ ทำแปดอย่างเนี้ยเป็นของที่อยู่คู่โลกแน่นอน หนึ่งได้ลาภสองเสื่อมลาภสาม อะไรนะได้ยศเสื่อมยศ ได้รับคำสรรเสริญได้รับคำนินทาได้รับความสุขได้รับความทุกข์ เมื่อเกิดแปดอย่างเนี้ย เขาเรียกโลกธรรมแปด ขณะที่มีการกระทบเข้ามาเนี้ยมันไม่พ้นแปดข้อนี้หรอก ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้รับคำสรรเสริญได้รับคำนินทาได้รับความสุขได้รับความทุกข์ แปดข้อนี้ขณะที่มากระทบเนี่ยนะ ถ้าขณะนั้น เห็นการปรุงขึ้นน่ะการปรุงขึ้น ที่ว่าโอเค จากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไปไม่หลงมีตัวตนยึดถือไปตามแปดอย่างเนี้ย เขาเรียกว่าไม่มีผู้ติดอยู่ในโลก ไม่มีตัวตนผู้ติดไปในแปดอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าไม่มีผู้ติดไปในโลกไม่หลงมีตัวตนติดไปในโลกเนี่ย ไม่หลงมีตัวตนติดอยู่กับโลก ขณะนั้นเขาก็เรียกว่าพ้นโลก พ้นโลกก็คือพ้นทุกข์ ภาษาสมมุติเรียกนิพพาน เพราะฉะนั้นมันช่องไหนก็ได้ จะจับช่องไหนก็ได้แต่ให้เห็นตัวการปรุงขึ้นของตัวเรา ถ้าไม่เห็นจะฟังองค์ความรู้เท่าไหร่ ก็ไม่เป็นจริงที่ใจ มีอะไรอยากถามไหม
คิดคิดว่าเข้าใจ
คือ ตอนนี้ที่ที่เหมือนกับฟังทุก ทุกอยู่ปะคะ
ทุกข์อยู่ค่ะ
ทุกอยู่จะเอาอะไร
นั่นน่ะสิค่ะไม่มีคำตอบ
จะเอาอะไร
จะเอาสุข
จะเอาความสุข แต่ปัจจุบันมันทุกข์อยู่ถ้าเมื่อไหร่ปัจจุบันน่ะมันกำลังทุกข์อ่ะ แต่ผู้ที่จะไปเอาความสุขไอ้นั่นย่อมทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าขณะนี้ปัจจุบันนี้เป็นเช่นนี้ ธรรมชาติเป็นเช่นนี้ธรรมชาติปัจจุบันเป็นเช่นนี้ทุกอย่างล้วนเกิดดับ ไม่มีตัวตนผู้หลงไปทะเลาะกับปรากฏการณ์น่ะก็ไม่มีผู้ทุกข์ คงมีแต่ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีความทุกข์เกิดขึ้นแต่มี หลงมีตัวตนไปทะเลาะกับความทุกข์ไม่เอาความทุกข์จะเอาความสุขก็ย่อมมีผู้ทุกข์แทนที่จะมีทุกข์เปล่าๆได้ผู้ทุกข์บวกมาด้วย แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นไปทำไมอ่ะ ความทุกข์มีอยู่แต่ปรากฏการณ์นี้เป็นเช่นนี้สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไม่มีสิ่งใดที่เกิดแล้วไม่ดับ ทุกขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบัน ไม่ได้ไปทำอะไรแต่ทุกขณะปัจจุบันล้วนแต่มีสิ่งเกิดดับในความไม่เกิดดับ ขณะนั้นต่อให้มีความทุกข์เกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีผู้ทุกข์ ต่อให้มีความสุขเกิดขึ้นก็ไม่มีผู้สุข ทุกอย่างก็ดำเนินไปไหลไปตามธรรมชาติ ถ้าถ้าคุณอยากได้ความสุข ก็ทุกข์ตอนนี้เลย ทั้งไม่ได้ความสุขทั้งได้ตัวเราผู้ทุกข์มาด้วย และจะทำไปทำไม ก็แค่มีปัญญาขึ้นมาเออจริง ตอนนี้ทุกข์อยู่ไปอยากได้ความสุขความสุขก็ไม่ได้แถมได้ตัวเราผู้ทุกข์ และจะทำไปทำไมมันก็จบไป
ได้แล้วค่ะตอนนี้ ได้ความสุขเพิ่มขึ้น
อะไร
รู้สึกได้รู้สึก ไม่ทุกข์แล้วค่ะรู้สึกมัน มันเข้าใจว่าไม่รู้จะทุกข์ไปทำไม หมายถึงว่าเข้าใจข้อที่ว่าแล้วว่า จะทุกข์ไปทำอะไรจะเอาอะไรก็ถามตัวเองก็ก็ก็ปลดออกไป เขาสบายใจ
ตัวตนผู้สบายใจเดี๋ยวก็ผ่านไป
ค่ะ
ก็เกิดแล้วก็ดับ ไม่ไม่เคยมีอยู่จริงหรอก ของไม่เที่ยงไปอยากให้มันเที่ยงจะอยากไงก็ไม่ได้ ตัวเราทุกข์เหลือเกิน อยากให้มันดับไปเร็วๆเรามันก็ไม่ได้ดับไปตามใจอยากหรอกแต่มันก็เกิดดับไปตามของมันตัวเราผู้สุขไม่อยากให้มันดับไปเลยมันก็ไม่ใช่ไม่ดับมันก็ดับไปของมันและจะอยากให้มันอยู่ไปทำไมอ่ะ
มีความรู้สึกบางทีเรารู้สึกพอมันทุกข์แล้วเราก็อยากจะให้มันหายทุกข์เร็วๆเราเข้าไปจัดการมันก็เลยยิ่งยิ่งทุกข์หนักขึ้นไป
ได้ทุกเพิ่มไฟหนึ่งกองเพิ่มเป็นสองกอง ไม่ work บางทีการใช้ชีวิตเขาบอกเสียหนึ่งอย่าเสียสองมีเรื่องทุกข์ใจเรื่องหนึ่งแล้วไปอะไรกับมันทุกหนึ่งเสียหนึ่งเสียสองไม่คุ้ม เหตุการณ์ดำรงชีวิตไม่ว่าจะไงก็ตามอาจจะมี เสียหายมีอะไรอ่ะแล้วเกิดความทุกข์เกิดขึ้น แต่ถ้าใจทุกข์เป็นจริงเป็นจังหลงยึดถือความทุกข์ไปด้วยเขาเรียกเสียสองเขาเรียกเสียหายยับเยิน เพราะฉะนั้นเสียแต่หนึ่งแต่ใจไม่เสียนะไม่เสียสอง
คือพอจะเข้าใจชแนลที่ที่ในชีวิตประจำวันนะคะว่า เราจะเลือกใช้ไงเพื่อเพื่อให้ดูไอ้ที่มีตัวกูจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอเข้าใจอย่างนี้ค่ะ
เพราะมีตัณหาเมื่อไหร่มีตัวเราเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น แต่ปรากฏการณ์เขาย่อมมีอยู่เกิดเกิดดับดับในความไม่เกิดดับเขาก็เป็นเช่นนั้นสัจธรรมไม่เคยหายไป แต่ตัวเราที่จะเข้าไปอะไรกับมันนั่นแหละ มีแต่ทุกข์ไม่มีสุข
โดยไม่ต้องไปแทรกแซงนะคะแค่ เห็นตัวเราแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปแทรกแซง
ตัวเราไม่เคยมีอยู่จริง ของที่จากไม่มีเป็นมีจากมีแล้วดับไปจะเป็นของจริงเป็นอัตตาตัวตนได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ไง มันเป็นไปไม่ได้เขาจึงเรียกว่ามันหลงว่ามีตัวตนใช้คำว่าหลงแต่ขณะที่หลงว่ามีตัวตนถามหน่อยเหอะมีตัวตนจริงๆไหม
ก็ไม่มี
ก็ไม่มี หลงปรุงผีขึ้นมาในใจกลัวผีเหลือเกินกลัวผีตัวกูเหลือเกินมีผีตัวกูจริงๆไหมไม่มีขนาดหลงว่ามีผีตัวกูยังไม่มีเลย
คิดว่าคิดว่าเข้าใจนะคะ คุณแม่ชี ตาว่า